โอเค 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 สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาชนะแมวคลั่งนะครับทุกคน เนี่ยแมวคลั่งตัวเนี้ย ผมจะมาชนะ เนี่ย วันนี้ผมจะมาชนะแมวคลั่ง จัดทีมจัดอย่างนี้นะครับทุกคน จัดแบบเนี้ย แมวโมฮอคเวล20บวก15แมวแซมบ้าเวล40ส่วน แมวทองเวล30วอลแคทเวล20บวก8แมวมังกรเวล20บวก9แล้วก็ไซเบอร์พังนี่ตัวดีเลย เวล30บวก1ส่วนบาฮามุดก็ต้อง เวล30อยู่แล้ว วันนี้จะมา stack ไซเบอร์พังให้เยอะๆให้ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็เปิดไป มา ทีนี้ก็ CPU ก็เผลอส่งวอลแคทไป ก็เลยต้องรอ โอเค ส่งไปแล้วสเนก เฮ้ยส่งไซเบอร์พังไปแล้ว เดี๋ยวจะ stack ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะ skip ไปแป๊บหนึ่งนะ โอเค แล้วก็ stack ไซเบอร์พังมา3ตัวแล้ว แล้วก็บุกเลย เพราะผมกะจังหวะผิดไซเบอร์พังก็เลย stack ได้แค่นี้อ่ะ ก็เลยต้องบุก เปิด CPU ได้เลยนะครับทุกคน โอเคเปิด sniper เลยครับ slow ปุ๊บแล้วก็ knockback ไปเลยครับ ปรับ ให้ สู้ไปเรื่อยๆครับ ก่อนจะแมวเป้าตัวนั้น จะตุ้ย สู้ไปเรื่อยๆปับ มี CPU ก็ง่ายเลยครับ แบบเนี้ย ไซเบอร์พังก็ยิงไปเรื่อยๆ ตื่น ปิด CPU ก่อนแป๊บนึง ส่งมาอีก ก็ดันไปเรื่อยๆนะครับ ดันไปเรื่อยๆ เราวัด ดีมาก ต้องเก็บสมบัติจนหมดนะครับ ถึงจะง่ายแบบนี้อ่ะ บามุดตัวที่สองมาแล้ว ก็รอไปเรื่อยๆ ก่อนบอสจะตาย รอไปเรื่อยๆ อย่าให้ช้างดันมาได้ครับ ให้ช้างตายเร็วๆ เหมือนบอสใกล้ตายแล้วนะครับ บอสตายแล้วครับ ง่ายไหมสุดนี้ทุกคน โอเค ไปแล้วก็ชนะเรียบร้อย แมวคลั่งตัวนี้นะเดี๋ยวปรับอันนี้ก่อนปุ๊บปุ๊บ แมวคลั่งตัวนี้ วิ่งเร็วมากไปสมทบได้ดี เนี่ย วิ่งเร็วมาก เดี๋ยวผมจะจัดท็อปให้ไปดูนะครับ แป๊บนึงแป๊บนึง ลากตัวนี้มาก่อนเอ้ย ยะ นะครับ เราจะมาดูการเคลื่อนที่ของแมวตัวนี้ ว่าจะเร็วที่ผมพูดไหม ก็เร็วครับ เนี่ย เร็วมาก ก็สมทบได้ดี การเคลื่อนที่ก็ใช้ได้ damage ก็ใช้ได้ ไม่รู้ damage จะมาทำไม กัดไปทีหนึ่งอะกัดทีหนึ่ง กัดไปนี้ก็จบไปแล้วนะ สำหรับการสู้กับแมวคลั่ง ก็ง่ายๆ จิ๊บจิ๊บ ใช้ไม่กี่ตัวก็ชนะ ส่วนนี้ก็ กำลังจะปิดคลิปแล้ว สำหรับธรรมเนียมนี้ ก็ต้องโผล่ไปหน้าเด้อ เออ แล้วก็ กิดกิดกิด